โอ้
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
โอ้ยอยากเล่นน้ำมันหนาว เออเจียดเจียดอ่างว่าพี่น้ำโอ้หูตายหนักสี่แล้วมั้ง เออเจียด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 เอาเล่นบอลแทนนะลูกเอาเอาเอา มันหนาวมันเล่นน้ำไม่ได้ดอก เออเจียด เดี๋ยวเอาเล่นบอลนะลูกเนาะ บอลในอ่างนะไป ดึงดึงดึงไปเอา ลงไปเอาลงดีๆมันมีน้ำ เออค่อยๆลงค่อยๆเออเออ เออ โอ้พี่ดาวพี่ดาวข้างไซแล้วเด้อ เออพี่ดาวทางดังไซแล้ว สิมาบอกแม่จังไดอ่างมันบ่มีน้ำมันหนาวไปจะเอาน้ำไปใส่ โอ้ยเครียดเครียดเครียด โอ้ โอ้บางเป็นท่าเป็น โอ้ดูท่าเขาโกรธนะคะท่าเขางอนนะคะดูดูดู เอาลงอ่างดิหนูเอาขึ้นมาทำไม มามาไปลงอ่างเร็ว เออลงอ่างเลยลงอ่างเลยเออลงอ่างเลย พี่หลงออกพี่หลงออกพี่หลงพี่หลงออกพี่หลง ถ้าหูกลางหางชี้หนูได้แต่ใดมา หืม ลุ้นกันนะคะว่าจะลงอ่างไหม อยากเล่นน้ำจังเลยเมื่อไหร่มันจะร้อนเนี่ย อายุโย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 ขอเสียงหน่อย หนูจันขอเสียงหน่อย หนูจันเจ้าขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย จะโอ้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 จันเจ้าขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ดูเจ้าของอ่างมองแล้ว อ่างหนูตกเป็นของน้องแล้วลูกหนูตัวโตแล้วพี่ดาวเล่นไม่ได้แล้วครับ โอ้ โอ้ยเนาะ เออขาหลังนี่สุดยอดเลยคนแม่ เฉียดไปฟ้องแม่จ้อยนั่นนั่นไปตั้งลำ พอเยเลิศระวัง หนึ่งสองสามจุ่ม พอเลิศระวัง พอเลิศระวัง พอเลิศว่าบเล่นน้ำดอกเล่นแห้งโพดว่าสันว่า อู้คนหนูทำไมยาวจังเลย หนูมัดโบได้แล้วนะมัดผมได้แล้วนั่นน่ะ จันเจ้าขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ไปไหน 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 หาเพื่อนเล่น โอ้ยคนกุ๊กกิ๊ก <laughs> โอ้ยเนาะ เล่นนี่ยังก็เล่นเพลงเพลงกูบ้านกูเมืองเขา พอลูกบอลลูกน้อยเดียไม่แน่ แต่เมื่อกี้ก็กิ้งขลอมแล้ว เออนั่นเออเออเอาขอเชียงหน่อย เจ้าเอาเกาเหลาเกาเหลาเกาเหลา พี่เกาเหลามาทำอะไรที่นี่ พี่เกาเหลามาเล่นอะไรอ่างหนู เดี๋ยวเกาเหลาก็เจอเดี๋ยว เดี๋ยวเกาเหลาเดี๋ยวเจอ เออนั่นเออเออขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เจ้าขอเสียงหน่อยเออนั่นเออเออเออ ไปแล้วไปแล้ว จันเจ้าขาขี้ดื้อ จันเจ้าขาขี้ดื้อ เกาเหลาเกาเหลาเกาเหลา <laughs> เออเครียดเครียด <laughs> งอนในเกาเหลาแล้ว พี่เกาเหลาไม่เล่นกับหนูอ่ะ พี่เกาเหลาไม่เล่นกับจันเจ้าอ่ะ เออนั่นล่ะเสียงเออนั่นล่ะเสียง แล้วกระดิ่งหนูทำไมไปอยู่บนคอได้อะรำคาญเสียงตัวเองเหรอลูกเดินบ่อยเกิน กระดิ่งไปอยู่บนคอเฉย สงสัยจะรำคาญเสียงกระดิ่งตัวเองแน่เลยนี่ ดูท่าเขาลงอ่างนะคะเขาลงเบาๆนะ เออนั่นล่ะเสียง อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงหนู หนูนั่งลงเจ้านั่งลงเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเจ้านั่งลง เจ้านั่งลง อืม เออเออ น่ะเออเออ เออ เพิ่นน่ะเสียงเพิ่น เออ ตอนนี้เริ่มจะชินกับอ่างน้ำแล้วนะคะ แต่เราไม่สามารถเอาน้ำใส่ได้นะคะช่วงนี้เพราะว่าอากาศเย็นมาก เออ เฮ้ยเออ เออไปเย็นเล่นมาเบิ่งตีนอีหลาลอก เป็นตะขีนนี่มาดึงออกให้ลูกนี่แล้ว ไอ้โยนหัวบักนัดโยนหัวบักนัดเออเออโยนโยนโยนเออเออ ไอ้โยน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 จับโยนแม่จับโยนคือไอ้ดาวแม่จับโยน เออเออจับ เออนั่นจับโยนอ้า <laughs> ถึงหัวจะกอง <laughs> เอาไหมเอาไหมจับ จับไหมจับ จับ จับโอ้หัวบักนัดหัวเดียวก็ม้วนได้เนาะ เหมือนกันกับพี่ดาวเลยใบไม้ใบเดียวพี่ดาวก็คึกขนองได้ไปแล้วไปแล้ว เร็ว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  ค่อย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 เบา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 ได้เบาเบา เออ ให้ดูหน้าน้องชัดๆนะ เออ พูดนะมีการสไลด์เบิ้ลนะมีการกระโดดขึ้นอ่าง ธรรมดาซะที่ไหนอะ แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนละช่วยยามเธอห้าว <laughs> เพื่อนอะขอเสียงหน่อย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีค่ะ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลายดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ